ถ้าเกิดว่าเรามองการมีอยู่ของมหาเศรษฐีทั้งหลายแค่เพียงผิวเผิน เราอาจจะคิดว่า เออ เขาก็ขยันทำมาหากิน ทำธุรกิจเก่ง เขาก็เลยรวย ก็จบแค่นั้น แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าคุณรวยถึงจุดนั้นจริงๆอะ ชนิดว่ามีทรัพย์สินเป็นหลายร้อยล้าน พันล้าน หรือว่าหมื่นล้าน ไปจนถึงแสนล้าน เรากำลังพูดถึงกลุ่มคนที่รวยถึงขนาดมีผลต่อทิศทางเศรษฐกิจประเทศ ไปจนถึงการเมืองได้เลย แล้วหลายครั้งอ่ะ การที่คุณจะขึ้นไปยืนบนจุดที่รวยขนาดนั้นได้อ่ะ คุณก็จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ไปจนถึงทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งต้องใช้แรงงานจำนวนมากด้วย ยังไม่นับว่าคนรวยทั้งหลายในไทยอ่ะ หลายครั้งธุรกิจของพวกเขาก็ใช่ว่าจะมีแต่ผลดีต่อสังคมด้วย เราก็เลยคิดว่า topic ของวิดีโอเนี้ย เรื่องการเก็บภาษีความมั่งคั่ง มันก็ไม่ได้สุดโต่งอะไร ในประเทศที่ความเหลื่อมล้ำสูงขนาดเนี้ย สวัสดิการไม่เพียงพอขนาดเนี้ย แล้วก็คนรวยมีอิทธิพลทางการเมืองและสังคมขนาดเนี้ย เราว่ามันอาจจะเป็นความจำเป็นด้วยซ้ำที่เราต้องหาทางเก็บภาษีคนรวยให้ได้มากกว่านี้ แนวคิดการเก็บภาษีความมั่งคั่ง หรือว่าการเก็บภาษีโดยตรงจากทรัพย์สินของคนรวยเลยเนี่ย แทนที่จะเก็บจากแค่รายได้ หลักๆอ่ะมันคือการไปลดอิทธิพลทางการเมืองของกลุ่มผู้มีทรัพย์สินมาก ลดแรงจูงใจในการสะสมความมั่งคั่งจนเกินเบอร์ แล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับรัฐ ซึ่งก็จะทำให้รัฐมีเงินไปทำสวัสดิการหรือว่าบริการต่างๆได้มากขึ้น แล้วที่สำคัญน่ะคือมันเป็นการทำให้ความมั่งคั่งที่กระจุกอยู่ในมือของคนจำนวนน้อยนิด กระจายลงมาสู่คนหมู่มากในสังคม ถ้าเกิดว่าเราเก็บภาษีความมั่งคั่งในอัตราแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากทรัพย์สินสุทธิของคนรวยที่สุด ห้าสิบ คนแรกของประเทศ รัฐบาลน่ะก็มีเงินเพิ่มขึ้นมาถึง สองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาทแล้ว เนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุที่บางประเทศที่มีรัฐสวัสดิการจะมีการเก็บภาษีความมั่งคั่งด้วย เช่นนอร์เวย์เก็บอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สวิตเซอร์แลนด์เก็บอัตราสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสเปนเก็บตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง ไปจนถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ตามแนวคิดเนี้ยก็มีข้อโต้แย้งอยู่ เช่นว่ามันจะเป็นการเก็บเขามากเกินไปหรือเปล่า ภาษีปกติก็ต้องจ่ายเยอะอยู่แล้ว คืออย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกอะเรื่องว่าธุรกิจของคนรวยใช่ว่าจะมีแต่ผลดีต่อสังคม การที่กลุ่มคนแค่หยิบมือรวยขนาดนั้นได้ หลายครั้งมันก็เกิดจากการกดค่าแรงของแรงงาน ความยากจนที่เกิดขึ้นจากค่าแรงที่ไม่เพียงพอในการดำรงชีวิตของคนจำนวนนับไม่ถ้วนในประเทศ ก็เป็นผลพวงอย่างหนึ่งของธุรกิจของคนรวย ความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นผลโดยตรงจากระบบเศรษฐกิจที่ทำให้มีคนรวยเหล่านี้อยู่ เนี่ยยังไม่นับผลพวงด้านอื่นของบางธุรกิจ เช่นราคาของที่แพง เพราะว่าธุรกิจที่มีอำนาจเหนือตลาด ชุมชนที่ถูกทำลาย มลพิษ ขยะ ของเสียต่างๆ รวมทั้ง Impact ด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่สังคมต้องแบกรับไว้ ภาษีความมั่งคั่งอ่ะจึงเป็นเหมือนการเรียกเก็บค่าเสียหายที่เหล่าเศรษฐีทำไว้กับสังคม อีกข้อโต้แย้งหนึ่งคืออ้าวแต่ว่าภาษีเงินได้ปกติกับ แวต อ่ะก็เก็บภาษีได้มากแล้วก็มีประสิทธิภาพอยู่แล้วหรือเปล่า คือภาษีเงินได้ถึงแม้ว่าจะเป็นอัตราก้าวหน้าคือคนรวยต้องเสียมากกว่าคนจนแต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือมันมีช่องทางให้ลดหย่อนภาษีได้เยอะส่วน แวต อ่ะหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มถึงแม้ว่าจะเลี่ยงได้ยากแต่ว่าด้วยความที่ แวต เป็นภาษีที่เก็บจากการบริโภคถ้าคิดเป็นอัตราส่วนกับรายได้แล้วอ่ะคนจนเสีย แวต ในอัตราที่สูงกว่าคนรวยด้วยซ้ำส่วนภาษีความมั่งคั่งที่เงื่อนไขในการเก็บตรงไปตรงมามากๆเลี่ยงก็ไม่ได้จึงสามารถ target คนรวยได้ดีกว่า มันเป็นเหมือนตะข่ายขั้นสุดท้ายเพื่อให้เกิดการเก็บภาษีในอัตราที่ก้าวหน้าจริงๆ โอเคแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการลงทุนล่ะไปเก็บภาษีเขาแบบนี้มันจะเป็นการลดแรงจูงใจในการลงทุนหรือเปล่าคือภาษีความมั่งคั่งอ่ะมันไม่ได้ไปเก็บจากเงินลงทุนมันเก็บจากเงินนอกเหนือจากการลงทุนดังนั้นอ่ะมันจึงไม่ได้แค่ไปลดแรงจูงใจในการลงทุนแต่ว่ามันอาจจะเพิ่มแรงจูงใจด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าคุณไม่อยากโดนภาษีตัวเนี้ยคุณก็อาจจะต้องเอาเงินไปลงทุนเพิ่ม แต่ว่าเรื่องสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้อ่ะคืออ้าวแล้วทำไมไม่ขยายฐานภาษีอ่ะทำให้คนที่อยู่ในระบบภาษีมีมากขึ้นทุกวันนี้คนที่ไม่ต้องจ่ายภาษีมีตั้งเยอะแยะ ประเด็นคือมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องขัดกันประเทศที่เรายกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้ก็มีการเก็บภาษีที่ครอบคลุมกว่าไทยและเขาก็มีภาษีความมั่งคั่งด้วยมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าใช้อันหนึ่งมาเป็นข้ออ้างในการไม่ทำอีกอัน สรุปคือภาษีความมั่งคั่งอ่ะจะช่วยให้รัฐเก็บภาษีจากคนรวยและเหล่าอภิมหาเศรษฐีได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้รัฐมีเงินไปทำอะไรต่างๆมากขึ้นรวมทั้งลดแรงจูงใจในการสะสมทรัพย์จนเกินเบอร์และอิทธิพลทางการเมืองของเหล่าคนรวยทั้งหลายด้วย การมีคนรวยล้นฟ้าอยู่ในประเทศที่ความเหลื่อมล้ำสูงและเต็มไปด้วยความยากจนไม่ใช่เรื่องปกติแล้วก็ไม่ควรเป็นเรื่องปกติการนำความมั่งคั่งที่กระจุกตัวกันอย่างหนาแน่นเหลือเกินข้างบนลงมาข้างล่างบ้างจึงเป็นความจำเป็นและไม่ใช่เรื่องที่สุดโต่งอะไร เอาล่ะแต่ก่อนจบตอนนี้ We Fair เขากำลังจะมีการเสนอร่างกฎหมายภาษีความมั่งคั่งเข้าสภา โดยในร่างที่ We Fair เสนอจะให้มีการเก็บภาษีในอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจากคนรวยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แรกหรือว่า ท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ โดยภาษีตัวนี้จะเริ่มเก็บจากทรัพย์สินที่มากกว่า สามสิบ ล้านบาทขึ้นไปก็คือ สามสิบ ล้านบาทแรกคุณไม่เสียแต่ว่าอะไรที่มากกว่า สามสิบ ล้านขึ้นไปจะโดน ถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนร่างกฎหมายภาษีความมั่งคั่งฉบับ We Fair ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย